ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ LINE ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตเพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐาน อุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ถ้าราศีกรกฎคนใดกำลังเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้หายไวๆนะคะ ราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคมค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ และไพ่โมนาลิซาทาโรต์ประจำเดือนสิงหาคม ปี 2564 ของชาวราศีกรกฎได้แก่ Knave of Swords, the Magician, Seven of Swords, the Devil, Queen of Chalices, the Hangman, Temperance, Two of Swords, Six of Chalices, Ten of Swords, and Nine of Wands.
คุณผู้ชมคะอาจารย์ขอโทษที่เผยแพร่วิดีโอคลิปล่าช้ามากๆเนื่องจากระยะนี้อาจารย์ป่วยกระเสาะกระแสะไม่หายสักทีอาการป่วยทำให้เสียงแหบค่ะเลยต้องพักผ่อนรอให้เสียงเป็นปกติจึงจะอัดคลิปได้ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ยังรอชมคลิปนี้เอาละเรามาดูความหมายของไพ่โมนาลิซาทาโรต์จะบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีกรกฎเรื่องมีอยู่ว่าทุกวันนี้การดำรงชีวิตของชาวราศีกรกฎบางคนท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตคุณอาจคำนึงถึงเพียงแค่ปัจจัย 4 ได้แก่ที่อยู่อาศัยอาหารเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคใช่ไหมคะแต่สืบเนื่องจากเราทุกคนเป็นมนุษย์ในยุคดิจิทัลปัจจัยที่ 5 ของเราก็คือเครื่องมือสื่อสารแล้วคุณจะใช้โซเชียลแอปพลิเคชันได้ยังไงถ้าคุณไม่มีแพ็กเกจเน็ตหรือไม่มี Wi-Fi ไปใช้ของฟรีตามร้านกาแฟช่วงนี้ก็ยากค่ะ นั่นก็เป็นภาระที่เราจะต้องหาเงินมาซื้อถ้าชีวิตอยู่ในช่วงสถานการณ์ปกติมันไม่ใช่ปัญหาเลยอาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆสำหรับชาวราศีกรกฎปุถุชนทั่วไปซึ่งก่อนจะเกิดสถานการณ์วิกฤตคุณอาจมีชีวิตฟุ่มเฟือยจนเป็นเรื่องปกติแต่พอเกิดสถานการณ์วิกฤตแบบนี้คุณจึงต้องตัดใจค่ะสิ่งฟุ่มเฟือยทั้งหลายแต่คราวนี้มันอาจจะมีสิ่งฟุ่มเฟือยบางอย่างซึ่งคุณตัดใจยากทำใจยากแต่ถึงคุณจะทำใจยากแค่ไหนคงต้องลงดาบตัวเองแล้วล่ะนะคะต้องตัดใจให้เด็ดขาดทิ้งชีวิตฟุ่มเฟือยไปให้หมดอย่าไปพิรี้พิไรกับสิ่งฟุ่มเฟือยไม่งั้นใช้ชีวิตลำบากแน่ๆราศีกรกฎบางคนก็บอกตัวเองว่าจงดำรงชีวิตอยู่เพียงแค่ปัจจัย 4ก็พอส่วนในเรื่องการงานราศีกรกฎบางคนการงานได้รับผลกระทบจากสถานการณ์วิกฤตรุนแรงมันเสียหายจนแทบว่าก็ทำไปวันๆแค่นั้นดีกว่าไม่มีอะไรทำบางคนก็ตกงานมาหลายเดือนแล้วนะคะยังหางานใหม่ไม่ได้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรต่อไปมึนๆงงๆกับสถานการณ์โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้พูดไม่ออกเลยนะคะเพราะว่าคุณต้องกินต้องใช้คุณอาจเจอสถานการณ์บริษัทไม่ได้เลิกจ้างยังคงให้ทำงานอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าไม่จ่ายเงินเดือนรอจนกว่าบริษัทจะมีรายได้แล้วค่อยว่ากันจึงทำให้คุณต้องมานั่งคิดทบทวนว่าเอายังไงดีจะตัดสินใจลาออกจากงานไหมทนไปก่อนจนกว่าจะข้ามผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตนี่ก็เหลือเพียงแค่4 เดือนก็จะสิ้นสุดปีนี้แล้วบางทีปีหน้าอาจมีเรื่องดีๆก็ได้ซึ่งมันก็ทำใจยากเหลือเกินค่ะถ้าคุณจะดันทุรังทำงานนี้ต่อไป นั่นหมายถึงว่า 4 เดือนข้างหน้า คุณอาจดำรงชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก แต่คิดดูอีกทีถึงคุณลาออกจากงานไป มันก็ลำบากเหมือนเดิมนั่นแหละ ดังนั้นคิดสละตะแล้ว อาจตัดสินใจยังอยู่ในอาชีพเดิม ยังทำงานอยู่ที่เดิม อดเอาทนเอา กัดฟันทนอีกเฮือกหนึ่ง 4 เดือนนี้บีบหัวใจชาวราศีกรกฎบางคนมากเลยค่ะ เพื่อจะรอปีใหม่ฟ้าใหม่ ส่วนในเรื่องการเงิน ประสบปัญหาการเงินฝืดเคือง ซึ่งคุณจะต้องหมุนเงินอย่างหนักเลยค่ะ ให้ครอบคลุมกับภาระหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบทั้งหมด แต่ก็เป็นไปได้ยากค่ะ ในเมื่อว่าทุกวันนี้ รายรับน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณต้องมานั่งจัดระเบียบในการใช้เงิน แบบหืดขึ้นคอเลยค่ะ ต่อให้มีเรื่องเร่งด่วนที่คุณจำเป็นต้องใช้ บางทีคุณต้องอาศัยความหน้าด้าน ยื้อเวลาออกไปไม่ยอมใช้เงิน เพราะถ้าปล่อยให้เงินมันไหลออกจากกระเป๋าไปแล้ว กระแสเงินไหลเข้ามันมีน้อยมาก จึงทำใจไม่ได้ค่ะ ไม่ยอมจะเอาเงินเก็บออกมาใช้อีกแล้ว คุณเลยต้องหมุนเงินจากรายได้ที่ได้มาน้อยนิดจนปวดหัวค่ะ ราศีกรกฎบางคนอาจบ่นลำพึงลำพันกับตัวเองว่า ถ้าคุณสามารถพยุงตัวข้ามผ่านพ้นสถานการณ์ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจไปได้ ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์เลยค่ะ เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น ไม่เคยอยู่ในจุดตกต่ำขนาดนี้มาก่อนในชีวิต แม้ว่าคุณจะพยายามประหยัดมัธยัสถ์แล้ว แต่ความโหดร้ายของสถานการณ์ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจทำให้คุณประสบปัญหาขาดแคลนเรื่องการเงินอย่างหนัก ซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อนไม่เคยเจอเลย อาจารย์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในชีวิตของชาวราศีกรกฎนะคะ โมนาลิซาทาลอตบอกว่าราศีกรกฎก็เช่นเดียวกับเพื่อนๆอีก 11 ราศีที่เฝ้ารอคอยความช่วยเหลือ ที่เป็นปัญหาก็เพราะว่ายังไม่ได้รู้ข่าวคราวยังไม่มีวี่แววเลยค่ะ ว่าเขาจะมาช่วยเหลือคุณไหม ซึ่งคุณรอฟังข่าวทุกวันทุกวันด้วยใจจดจ่อลุ้นแทบนั่งเก้าอี้ไม่ติด แต่รอแล้วรอเล่าก็ไม่ได้ยินข่าวคราวอะไรทั้งนั้น คุณกลัวเหลือเกินว่าความฝันความหวังจะมาลายหายไป หรือถ้ามองไปในทางด้านลบมากกว่านี้ คือเขาแล้งน้ำใจ คุณไม่ใช่คนสำคัญในชีวิตเขา โอ้ถ้าเป็นแบบนี้คือโชคร้ายมากๆ ใจร้ายใจดำกับคุณเหลือเกิน ทั้งๆที่รู้ว่าคุณเดือดร้อน ถ้าไม่เดือดร้อนคนแบบคุณไม่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครหรอก ที่คุณต้องเอ่ยปากร้องขอความช่วยเหลือ คุณอยากให้เขาได้รู้ว่าณเวลานี้คุณอยู่ในสถานการณ์หลังชนฝาแล้ว มีเขาคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยเหลือคุณได้ อยากให้เขามาโอบอุ้ม มาประคับประคองชีวิตคุณ ทั้งในเรื่องการงานและการเงิน พาคุณข้ามสถานการณ์วิกฤตด้วยเถอะ ทุกวันนี้ราศีกรกฎเฝ้ารอ รอ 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 และรอ จึงเป็นปัญหาสร้างความกดดันให้กับคุณมากในตอนนี้ สุดท้ายชาวราศีกรกฎคะ ราศีกรกฎบางคนก็ร้องขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวจากญาติพี่น้องวงศาคณาญาติและราศีกรกฎบางคนก็ร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ที่มีสายสัมพันธ์ที่แต่ก่อนเราเคยดีต่อกันมาวันนี้คุณเดือดร้อนคุณจึงทวงถามสายสัมพันธ์ที่เราเคยดีต่อกันแต่เก่าก่อนเขายังจำได้ไหมไม่ได้หมายความว่าคุณจะล้ำเลิกบุญคุณแต่เป็นเพราะเวลานี้คุณตกอยู่ในสถานการณ์หลังชนฝาแล้วก็เลยเป็นไฟบังคับเป็นสถานการณ์บังคับที่คุณจำเป็นจะต้องทวงถามให้เขาได้สำนึกว่าเมื่อถึงเวลาคุณลำบากแบบนี้เขาควรนึกถึงบุญคุณที่คุณเคยช่วยเหลือเขาบ้างถ้าคิดได้เขาควรจะย้อนกลับมาช่วยเหลือคุณแต่ว่าชาวราศีกรกฎคุณเจอไพ่ใบสุดท้ายที่มาสกัดดาวรุ่งนี่คือไพ่เดวิลค่ะหมายถึงว่าชาวราศีกรกฎบางคนคุณเสียใจมากจนคุณอยากจะพูดว่าฉันมองคนผิดไปไม่นึกเลยว่าเขาจะใจร้ายใจดำและเห็นแก่ตัวขนาดนี้แสดงพฤติกรรมแล้งน้ำใจกับคุณดังนั้นชาวราศีกรกฎคะขอให้คุณนึกถึงคำพูดที่ว่าอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั้นแลถึงคุณจะลำบากแค่ไหนในช่วงนี้แต่คุณยังมีชีวิตอยู่จงใช้คติพจน์ที่ว่าถ้าชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นไปถ้าชีวิตไม่ดิ้นก็สิ้นใจแต่ทุกวันนี้คุณยังมีลมหายใจก็กัดฟันทนและดิ้นรนต่อไปสักวันหนึ่งคงมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตอดทนให้มากที่สุดนะคะชาวราศีกรกฎเรียนรู้วิธีการดิ้นรนจากคนที่อยู่ในฐานะด้อยกว่าคุณจะทำให้คุณมีกำลังใจในการต่อสู้ดิ้นรนบนพื้นฐานการดำรงชีวิตของคุณนะคะสู้ๆนะชาวราศีกรกฎราศีกรกฎคะเราจะสู้ไปด้วยกันนะแล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้าสถานการณ์การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรต่อไปอาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกรกฎในเดือนหน้าและอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ